อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งพวกเรานั้นที่จะ พร้อมใจกันได้เข้ามา ฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราในทุกๆวันในเวลาเช้า สำหรับเช้าวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม พระองค์ทรงตรัสว่าให้ใจของเจ้าระลึกถึงเราเสมอในวันนี้ เราได้ให้สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันกับเจ้าเสมอ คำกล่าวสุดท้ายก่อนที่เราจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ คือนี่แน่เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป คำสัญญานี้มีให้แก่ผู้ที่ติดตามเราทุกคนอย่างไม่มีข้อยกเว้น และเป็นดังโล่ที่คอยปกป้องเจ้าในทุกๆวัน ลูกเอ๋ย บนเส้นทางแห่งชีวิต เจ้าจะต้องพบเจอกับ ดักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลุมบ่อแห่งความสิ้นหวัง และความรู้สึกสงสารตัวเอง หรือเนินสูงชัน แห่งความเย่อหยิ่งและความดื้อดึง มีหลายสิ่งเหลือเกิน ที่จะคอยแย่งชิงความสนใจของเจ้า โน้มน้าวให้เจ้าเดินออกจากทางของเรา เมื่อใดที่เจ้าละสายตาไปจากเราแล้ว เดินไปในทางอื่น เจ้าก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่ง แม้กระทั่งเพื่อนที่หวังดี ก็อาจนำเจ้าให้หลงไปในทาง ขอไป ไปได้หากเจ้า ให้เขามาแทนที่เรา ชีวิตของเจ้า ขออภัยนะคะ ไป ให้เขามาแทนที่ของเราในชีวิตของเจ้า วิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตอยู่บนเส้นทางของเราไว้ได้ตลอดนั้นคือการให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เพราะการ ตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราจะเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองเจ้าในที่สุด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ ยี่สิบ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราได้สั่งพวกเขาไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับ ท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง ข้อสอง เหตุฉะนั้นเมื่อ เรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ล่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่นขอให้เราวิ่ง แข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา หมายเอาพระเยซูเป็นผู้เบิกความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขนเพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและพระองค์ได้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงให้เรานั้นได้เชื่อมั่นในพระองค์ที่จะฝากชีวิตไว้กับพระองค์ให้เดินตามทางของพระองค์ที่พระองค์จะเป็นผู้ทรงนำไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ที่ทำผิดหรือว่า มีปัญหาต่างๆพระองค์ทรงรู้พระองค์จะทรงช่วยพวกเราทุกคนให้ได้กลับมา เดินตามทางของพระองค์พระองค์ทรงตรัสว่าขอให้พวก พวกเราทุกคนที่จะมีความชื่นชมยินดีเตรียมตัวไว้สำหรับพระองค์ที่พระองค์จะเสด็จมา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์จะคอยปกป้องพวกเราแม้แต่ภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นถ้าทุกคนเชื่อมั่นในพระองค์รักพระองค์ที่จะเดินตามทางของพระองค์ทุกคนก็จะได้รอดลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา อยู่กับลูกทุกคนและ อภัยความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำความ ผิดต่อพระองค์ ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงให้อภัยบาปกับลูกทุกคน และเป็นที่ พึ่งที่ปรึกษาปกป้องคุ้มครองให้ลูกทุกคนพ้นจากภัยพิบัติต่างๆหลุดพ้นจากหนี้สินมีกินมีใช้ไม่อดอยากมีความสุขเป็นเจ้าหนี้ไม่ได้เป็นลูกหนี้ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ